เครื่องบินรบที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดแห่งความล้ำสมัยของยุโรป ต้องยกให้กับ Eurofighter Typhoon เครื่องบินขับไล่พหุภารกิจที่รวมเอาเทคโนโลยีขั้นสูง การเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว และศักยภาพในการรบเหนือระดับไว้ในลำเดียว ถือเป็นผลงานร่วมกันของหลายประเทศยุโรป ได้แก่สหราชอาณาจักรเยอรมนีอิตาลี และสเปนซึ่งทั้งหมดร่วมมือกันพัฒนาเพื่อสร้างเครื่องบินที่สามารถเผชิญกับภัยคุกคามทุกรูปแบบในยุคปัจจุบัน Eurofighter Typhoon เริ่มต้นโครงการมาตั้งแต่ช่วงปี 1980S และเริ่มเข้าประจำการจริงในช่วงต้นปี 2000S โดยมีการผลิตและส่งมอบให้กับประเทศสมาชิกทั้ง 4 รวมถึงพันธมิตรอื่นๆ เช่นซาอุดิอาระเบีย ออสเตรีย และกาตาร์ซึ่งปัจจุบัน Typhoon ยังคงเป็นเครื่องบินหลักของกองทัพอากาศยุโรปหลายประเทศ สิ่งที่ทำให้ Typhoon โดดเด่นคือโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อความคล่องตัวสูง ตัวเครื่องใช้การออกแบบแบบ delta canard ซึ่งผสมผสานระหว่างปีกแบบสามเหลี่ยมกับแผ่นหางหน้าทำให้สามารถเคลื่อนไหวในมุมที่สูงกว่าปกติ การตอบสนองของเครื่องเป็นไปอย่างรวดเร็ว ทำให้สามารถเอาชนะในสถานการณ์รบทางอากาศแบบ dogfight ได้อย่างดีเยี่ยม ในด้านขุมพลัง Eurofighter Typhoon ติดตั้งเครื่องยนต์ Eurojet EJ 200 แบบเทอร์โบฟานจำนวน 2 เครื่องซึ่งให้แรงขับรวมกันถึงประมาณ 90 กิโลนิวตันต่อเครื่องพร้อม Afterburner ที่ทำให้เครื่องสามารถเร่งความเร็วได้ถึงระดับแมท2หรือประมาณ 2 เท่าของความเร็วเสียง และยังสามารถทำ supercruise ได้ซึ่งหมายถึงสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner นั่นแปลว่าเครื่องประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นและลดการแสดงตำแหน่งให้กับศัตรู เรื่องเทคโนโลยีในห้องนักบิน Eurofighter Typhoon ก็จัดเต็มมีระบบจอแสดงผลแบบ HUD Head Up Display จอ MFD Multifunction Display และระบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ที่ทำให้นักบินควบคุมระบบต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ รวมทั้งมีระบบ Fly by Wire ที่ทำให้การควบคุมเครื่องเป็นไปอย่างแม่นยำและปลอดภัย ระบบเรดาร์ของ Typhoon คือเรดาร์ CAPTOR-E ซึ่งเป็นเรดาร์ AESA แบบใหม่ล่าสุดที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายทั้งในอากาศและภาคพื้นดินแบบพร้อมกัน และยังสามารถรบกวนเรดาร์ของศัตรูได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตนเอง DASS Defensive Aid Subsystem ที่ช่วยตรวจจับการถูกล็อกเป้าการยิงขีปนาวุธใส่และสามารถปล่อย chaff กับ flare เพื่อตบตาขีปนาวุธศัตรูได้โดยอัตโนมัติ ในเรื่องของอาวุธ Eurofighter Typhoon สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้นอย่าง IRIS-T และ ASRAAM ระยะกลางและไกลอย่าง AMRAAM และ Meteor รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นเช่น Storm Shadow Brimstone และปาเวนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และ GPS ได้ด้วย และหากต้องสู้ระยะประชิด Typhoon ก็ติดตั้งปืนอัตโนมัติ Mauser BK-27 ขนาด 27 มิลลิเมตร ที่ยิงได้เร็วกว่า 1,700 นัดต่อนาที แม้จะถูกออกแบบมาเพื่อการสู้รบในอากาศเป็นหลัก แต่ Typhoon ก็มีขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน และสามารถปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนหรือสอดแนมได้อีกด้วย จึงจัดว่าเป็นเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจที่แท้จริง หลายประเทศให้ความสนใจและสั่งซื้อ Eurofighter Typhoon เพราะประสิทธิภาพในการป้องกันน่านฟ้าและการตอบสนองต่อภัยคุกคามที่รวดเร็ว อย่างเช่นซาอุดิอาระเบียที่นำ Typhoon เข้ามาเสริมกำลังในภูมิภาคตะวันออกกลาง หรือแม้แต่กาตาร์ที่สั่งซื้อเพื่อเสริมศักยภาพกองทัพอากาศเช่นกัน สำหรับราคานั้นเครื่องบินหนึ่งลำของ Typhoon มีราคาประมาณ 90-120 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับเวอร์ชันและอุปกรณ์เสริม ถือเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงแต่เมื่อเทียบกับความสามารถที่ได้ ก็ถือว่าคุ้มค่าเพราะเป็นเครื่องบินที่มีเทคโนโลยีชั้นนำ มีศักยภาพทั้งในด้านป้องกันและโจมตี และยังสามารถอัปเกรดให้ทันสมัยต่อเนื่องได้อีกด้วย ในปัจจุบัน Eurofighter Typhoon กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาอัปเกรดเฟสใหม่ๆ เช่นการติดตั้งระบบปัญญาประดิษฐ์ เรดาร์รุ่นใหม่ การเชื่อมต่อข้อมูลแบบ Network Centric Warfare รวมถึงการทำงานร่วมกับอากาศยานไร้คนขับ ซึ่งจะทำให้ Typhoon ยังคงมีบทบาทในกองทัพอากาศของหลายประเทศไปอีกนาน และสำหรับประเทศไทยแม้ยังไม่มี Typhoon ประจำการแต่ก็มีการติดตามข้อมูลข่าวสารของเครื่องบินลำนี้อย่างต่อเนื่อง เพราะนอกจากสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มของเทคโนโลยีการบินยุโรปที่กำลังพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง Eurofighter Typhoon คือเครื่องบินขับไล่ที่ไม่ใช่แค่สวยงามแต่เต็มไปด้วยพลัง ทำหน้าที่ได้ทั้งในสนามรบแบบทันสมัยและการป้องกันประเทศได้อย่างไร้ที่ติ และเป็นหนึ่งในตัวแทนที่แสดงถึงความสามารถทางเทคโนโลยีทางทหารของยุโรปที่ทั่วโลกจับตามอง